อีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ
เครื่องกระเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยจากแม่พลอยอร่อยง่ายทันใจ high quality
รางวัลซึ่งถือเป็นรางวัลเกียรติยศ รางวัล ASEAN Top Quality Awards สองพันยี่สิบ ที่มีการจัดเป็นประจำทุกปีมาอย่างต่อเนื่อง เป็นรางวัลสุดยอดธุรกิจและผู้นำองค์กรดีเด่นแห่งอาเซียน โดยในปีนี้ นายณัฐภัทร ไตรสุวรรณ ผู้บริหาร เดอะภูแบงค็อกคลินิก เข้ารับรางวัลประเภทสาขาองค์กรตัวอย่างดีเด่นค่ะ รางวัลนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าความสำเร็จของ เดอะภูแบงค็อกคลินิก ได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ก่อนอื่นนะครับหมอต้องกล่าวขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลนี้กับหมอแล้วก็ธุรกิจของหมอนะครับแล้วก็ถ้าถ้าถามว่าความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ต้องรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับหมอเชื่อว่าความงามอะครับเป็นส่วนสำคัญของการ มีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็การมีบุคลิกภาพที่ดีอะครับจะนำพาซึ่งความสำเร็จในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการติดต่อประสานงานนะครับส่วนในมุมมองคำว่าความงามอะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความงามในมุมของพิมพ์นิยมแต่เป็นความงามในศักยภาพของคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะดึงออกมาได้ให้ดีที่สุดเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคนเหล่านั้นนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการทำงานของหมอนะครับก็ใช้ความจริงใจครับความจริงใจทั้งลูกค้าและความจริงใจที่มีต่อลูกน้องความจริงใจที่มีต่อลูกค้านั้นเราก็ให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีอย.มีมาตรฐานและให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแลรักษาส่วนกับลูกน้องนั้นเราก็ให้ความจริงใจ ให้การดูแลตั้งแต่ตัวเขาเองไปยังครอบครัวเขาถ้าเขาอยู่ได้เขาก็มีแรงทำงานให้กับองค์กรแล้วก็ถ่ายทอดความจริงใจไปสู่ลูกค้าในที่สุดครับสำหรับอนาคตนะครับหมอต้องเรียนแจ้งก่อนครับว่าปัจจุบันนี้ครับนอกจากธุรกิจคลินิกของหมอแล้วที่ชื่อว่า The Pool Bangkok Clinic มีทั้งหมดแปดสาขาในเขตภาคใต้หมอยังมีธุรกิจอีกสองธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับความงามนั่นก็คืออันที่หนึ่งคือบริษัท Century Derma Supply เป็นบริษัทนำเข้าเกี่ยวกับเวชภัณฑ์ความงามจากต่างประเทศแล้วก็ส่งต่อให้กับคุณหมอกับอันที่สองครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์ดูแลผิวพรรณก็คือ ดอกเตอร์คิม สกินแคร์กรุ๊ปทั้งสามอย่างนี้ครับก็เป็นธุรกิจในสายความงามหมอณเวลานี้หมออยากโฟกัสทุ่มเททั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็ลงแรงลงกายลงใจลงทุกอย่างอ่ะให้ทั้งสามกิจการนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับสำหรับการที่จะติดต่อตัวคลินิกอะครับก็ช่องทางที่ง่ายที่สุดก็เป็นช่องทางของ ไลน์ Official Account สามารถ แอดไลน์ไปที่ แอท The Phu T H E P H U อะครับ กับอันที่สองอะครับ เป็นช่องทางของการติดต่อของหมอเองก็คือเป็นดรณัฐภัทรนะครับ โอเค